จัดไปอีกหนึ่งเมนูครับ ไก่นุ่มๆ น้ำเยิ้มฉ่ำกับเมนูข้าวหน้าไก่ครับ อาหารจานเดียวกินด่วนกินได้ รสชาติเข้มข้น ถูกปากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ในบ้าน ทำแป๊บเดียวทำง่าย ทำตามได้เลย ว่าแล้วก็ไปดูกันเลย สะโพกไก่ห้าร้อยกรัมครับ มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ หยอกพริกไทยป่นเข้าไปตามชอบเลยครับ แล้วก็เริ่มขยำทุกอย่างให้เข้าเนื้อให้หมดเลยนะครับ พักไว้ก่อนแล้วก็ไปตั้งกระทะ ใส่กระเทียมสับลงไปครับ กระเทียมเหลืองหอมได้ที่แล้วก็ใส่ไก่หมักของเราลงไปเลย ผัดไปสักพักนึงก็เติมน้ำเล็กน้อยครับ ตามด้วยแป้งมันผสมน้ำอีกเล็กน้อยเพื่อให้น้ำหนืดๆหน่อยนะครับ นำไปราดบนข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับ ต้องเรียกว่าเป็นเมนูอาหารจานด่วนที่ถูกปากกับทุกๆคนในบ้านอีกจานหนึ่งเลยนะครับ ลองทำตามได้เลยนะครับ วัตถุดิบไม่มากเลย เข้มข้นอร่อยถูกปากทุกคนในบ้านแน่นอนครับ ลองไปทำกินกันดูนะครับ ไปเลยครับ